สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Self Face Love Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของช่องนี้เดี๋ยวแม่หมอเกริ่นก่อนนะคะว่าทำความรู้จักกันก่อน ช่องนี้แม่หมอจะทำเกี่ยวกับด้านความรัก แล้วในมุมมองของความรักในช่องนี้ ในสิ่งที่ตัวแม่หมอเองคือผู้สื่อสารผ่านทางหน้าไพ่ผู้อ่านไพ่ให้คุณฟัง แม่หมออยากจะให้เข้าใจถึงมุมมองของความรักของช่องนี้ก็คือความรักโดยที่ไม่หวังผลตอบแทน ความรักที่แบบไม่เห็นแก่ตัว ความรักในรูปแบบของการเสียสละ ไม่ใช่ว่าเสียสละทางด้านทรัพย์สินเงินทองหรือใดๆ แต่หมายถึงการเสียสละความรู้สึกทางใจของเรา ถ้าเรารักใครสักคนหนึ่ง เราจะไม่มีความทุกข์อ่ะ นั่นคือความรักที่เรียกว่ารักก็คือรัก นี่คือพลังงานของช่อง เพราะแม่หมอต้องบอกไปเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกจริงๆ ถ้าคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็หวังว่าคุณจะทำความรู้จักทำความเข้าใจกับช่องก่อนเนาะ การอ่านไพ่อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นสไตล์นี้ สไตล์ของมุมมองพิเศษ มุมมองใหม่ที่ทำให้คุณมีความสุขในความรักมากที่สุด แล้วก็ keyword สำคัญของช่องนี้ แม่หมอมองว่าอยากจะให้คุณเข้าใจว่าความรักเปรียบเหมือนสายลม คุณรับรู้ได้ คุณรู้สึกได้ แต่คุณมองไม่เห็น ดังนั้นรอบตัวรอบกายคุณ ไม่ว่าจะเป็นความรักในสถานะใด ความรักก็คือสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ความรักเป็นตัวขับเคลื่อนโลกใบนี้ โดยที่คุณไม่สามารถที่จะโต้แย้งได้เลย แต่เราไม่ได้เรียกความรักเฉพาะเจาะจงกับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง นี่คือ keyword ละกันนะคะ โอเค แล้ววันนี้แม่หมอจะมาทำคลิปในหัวข้อ พลังงานความรัก ปาฏิหาริย์ที่มันจะเกิดขึ้น จากเลข 11 11 เพราะแม่หมอลงคลิปวันที่ 11 เดือน 11 ดังนั้นคลิปพิเศษคลิปนี้ก็จะต้องมีอะไรที่เป็นปาฏิหาริย์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ หวังว่าคุณจะได้รับความสุขกลับไปนะคะ เรามาดูกันแล้วกันนะคะว่า ปาฏิหาริย์ความรักของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ปาฏิหาริย์ความรักจากเลข 11 11 ของคุณ คือเรื่องใดนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยแม่หมอขอเช็คพลังงานของคุณก่อน ทำความรู้จักกันก่อนนะคะ ทำความรู้จักกันก่อนว่าเป็นยังไงกันบ้างตอนนี้ The Fool ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะเป็นอิสระจากบางอย่าง บางสิ่งบางอย่าง อยากจะเป็นอิสระต่อ สถานการณ์รอบตัวที่มันรู้สึกอึดอัด คุณอยากจะใช้ชีวิต อยากจะคิด อยากจะทำอะไรในสิ่งที่คุณคิดอ่ะ อยากจะใช้ชีวิตในรูปแบบที่ไม่มีใครที่จะมา คอยแบบ เหมือนกดดันหรืออะไรแบบนี้มันมีอารมณ์ของการอยากเป็นอิสระ อารมณ์ของการอยากใช้ชีวิตอย่างเสรี อยากหลุดพ้นจากสถานการณ์แย่ๆ สถานการณ์ใดก็แล้วแต่ในอนาคตข้างหน้ามันจะเป็นยังไงก็ช่างมันเถอะ แต่อยากจะมีความสุข แต่อยากจะหลุด อยากเป็นตัวของตัวเองอะไรแบบนี้ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ โอเค มาทำความรู้จักกับแม่หมอแล้วเนาะ คุณเป็น อารมณ์ค่อนข้าง ติ๊ดๆเนาะ อารมณ์แบบอยากอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย อยากเที่ยว อยากท่องเที่ยว อยากไปเที่ยวที่ไหนคนเดียว อยากไป มันเหมือนอยากจะไป สูดอากาศโล่งๆโปร่งๆที่มันไม่ต้องหนักไม่ต้องแบกอะไรแล้วแบบนี้ แล้วเรามาดูกันว่าปาฏิหาริย์ความรักของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย คือเรื่องใด Nine of Coin นะคะ 9 เหรียญ Devil นี่ ยังไงก็ต้องขึ้นเนาะเพราะว่า พลังงานของคุณ The Sun ปาฏิหาริย์จริงๆนะ แล้วก็ Six of Wands ใครชนะ ปาฏิหาริย์ความรัก ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะ ใต้สำรับ บ่งบอกถึงความในใจที่มันอึดอัด อะไรที่มันบอกใครไม่ได้อะไรที่มันเปิดเผยไม่ได้มันอยากที่จะแบบ อยากที่จะไปยืนบนหน้าผาและตะโกนออกมาดังๆอะไรแบบนั้นน่ะความรู้สึกของคุณแล้วปาฏิหาริย์ด้านความรักของคุณล่ะ ถ้าคุณกำลังติดอยู่กับ ความรักที่ ค่อนข้างที่จะ ครอบงำความรู้สึกของคุณน่ะ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นเรื่อง toxic หรือเปล่าแต่ถ้าไม่ใช่เรื่อง toxic แต่ก็เป็นเรื่องอึดอัด เป็นเรื่องที่คุณติดอยู่อ่ะคุณติดอยู่ภวังค์คุณติดอยู่ในอารมณ์แบบนี้ มันอาจจะเป็นอารมณ์ที่โหยหาอารมณ์คิดถึง อะไรก็ได้อ่ะในมุมมองของการติดห่วงโซ่อารมณ์บางอารมณ์ของคุณน่ะ คุณจะได้หลุดพ้น คุณจะเป็นอิสระอย่างที่บอกว่าคุณอยากเป็นอิสระจากอะไรอ่ะคุณจะได้เป็นอิสระจากเดวิล จากสิ่งที่มันครอบงำ หัวใจคุณอยู่อ่ะความรักที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ความรักที่ทำให้คุณสดใส ปาฏิหาริย์แห่งความรักของคุณน่ะ คุณจะได้เป็นอิสระในการตัดสินใจ คุณจะได้เป็นอิสระในความคิดในจิตใจของคุณได้มากขึ้น แล้ว สิ่งที่จะเป็นปาฏิหาริย์เลยคุณอยู่ได้ ถ้าคุณรู้สึกกลัวว่ามันจะทำให้คุณไปต่อในชีวิตไม่ได้อะ ถ้าคุณหลุดจากตรงนี้ไปแล้วคุณจะอยู่ไม่ได้ คุณจะไม่มีความสุข คุณจะนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ คุณจะได้เป็นอิสระและคุณจะมีความสุข คุณจะสดใส คุณจะได้กลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่ง The Sun แล้วก็ Six of Wands ก็คือชัยชนะที่คุณรอคอยมาเนิ่นนานน่ะ แม่หมอมองว่าคุณน่าจะเจอสภาวะเนี้ย มาพักใหญ่ๆ หรืออาจจะเป็นปี2ปีหรือหลายปีก็ได้อะ ปาฏิหาริย์ 11 11 ในความรักของคุณเนี่ย คุณจะได้เป็นอิสระจากความรัก คุณจะได้ตัดสินใจในการ ใช้ชีวิตของคุณได้มากขึ้นน่ะ คุณ มีอิสระที่จะรักใคร คุณมีอิสระที่จะใช้ชีวิต หรือแม้กระทั่งรักในสิ่งที่คุณเป็น หรือแม้กระทั่งอยากจะใช้ชีวิตในเส้นทางที่คุณรัก แต่คุณไม่สามารถจะเดินบนเส้นทางของคุณที่คุณรักได้เนี่ย ใจที่คุณปรารถนาได้อะ เพราะคุณติดกับสถานการณ์บางอย่าง ปาฏิหาริย์ 11 11 จะนำพาซึ่งอิสรภาพ ทางด้าน ความสุขอะ ความสุขอะจะมาปลดปล่อยอิสรภาพตรงนี้ ความสดใสการได้ยิ้มอีกครั้งการได้สดชื่น เหมือน คุณใส่ คุณไปเที่ยวในทุ่งลาเวนเดอร์ แล้วคุณ <coughs> แบบหมุนตัวด้วยความสุข นึกภาพตาม ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายที่เข้ามาชมคลิปนี้ คุณจะได้อิสระ แล้วทำให้คุณรู้สึกดีมากๆ แล้วคุณอยู่ได้ คุณไม่ต้องห่วงคุณได้9เหรียญ คุณอยู่ได้แล้วคุณจะแบบอึ้งกับความสามารถของคุณด้วยซ้ำ คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณรัก คุณจะได้อยู่บนเส้นทางความรักที่คุณต้องการ นี่คือปาฏิหาริย์ 11 11 ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งที่คุณรอคอยมาเนิ่นนานแล้วว่าฉันจะได้อิสระจากตรงนี้ไหม ฉันจะได้มีชัยชนะจากเรื่องนี้ไหม แน่นอนที่สุด 6 ไม้ คุณจะได้รับชัยชนะ คุณเหน็ดเหนื่อยมามากพอ และไอ้ความเหน็ดเหนื่อยไอ้ความพยายามของคุณมันจะส่งผลให้คุณ 11 11 หลังจากที่ชมคลิปนี้ไม่ว่าคุณจะชมวันที่ 11 11 หรือเมื่อใด เมื่อไหร่ที่คุณเห็นเลข 11 11 หรือคลิปนี้ ปาฏิหาริย์แห่งความรักของคุณจะเกิดขึ้นแน่นอน ให้คุณคอมเมนต์มาเลยว่ารับพลังงานดีๆ รับปาฏิหาริย์ดีๆ รับความสดใสที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ แม่หมอก็รู้สึกดีมากที่พลังงานของคุณเป็นเรื่องที่ปาฏิหาริย์จริงๆ ที่ออกมาคุณจะได้หลุดพ้นไม่ว่าจะเป็น ทางกายภาพหรือทางด้านอารมณ์ คุณจะได้หลุดพ้นถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์เดิม อยู่ใน ความรักแบบเดิมๆแต่คุณจะมีมุมมองของความรักที่กว้างขึ้น มุมมองใหม่ที่ทำให้คุณสดใสขึ้นคุณอาจจะอยู่กับความรักเดิมๆได้ดียิ่งขึ้นก็ได้ ถ้าสำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองยังไม่สามารถที่จะออกมาจากจุดที่คุณรู้สึกแย่ได้ก็อาจจะเป็นพลังงานของบางคนที่อยากจะเป็นอิสระทางด้าน ความคิดจิตใจ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะคุณได้ยิ้มแน่นอน คุณได้สดใสสดชื่นแน่นอนแล้วก็ แม่หมออยากจะให้ไพ่ อย่างน้อยล่วงมาหนึ่งละนั่นแหละมันถึงเวลาของคุณแล้ว Wheel of Fortune แม่หมออยากจะให้ไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติมนะคะให้กับคุณ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ เด็กถือเหรียญนะคะ Queen of Cups ความสุขมาเห็นไหม The Moon Queen of Coin สิ่งที่ไพ่แนะนำนะ สำหรับคนที่เข้ามาชมคลิป ไพ่บอกว่าถึงเวลาแล้วนะที่คุณจะต้องวางแผน ไม่ว่าคุณจะคิดจะทำอะไรนะ คุณจะต้องวางแผนแล้วล่ะว่าถ้าคุณอยากที่จะเป็นอิสระหรืออยากที่จะมีความสุขอยากที่จะประสบความสำเร็จในความรักใดๆก็แล้วแต่เกี่ยวกับเรื่อง ความรัก แม่หมอไม่เจาะจงว่าเป็นความรัก ระหว่างความสัมพันธ์แบบไหน แต่คุณจะต้องวางแผนการใช้ชีวิตของคุณ วางแผนแบบไหนอย่างน้อยที่สุดคุณจะต้องดึงดูด ความรู้สึกดีๆเข้ามาก่อน คุณจะต้องมองทุกสิ่งทุกอย่างว่ามันไม่ใช่ปัญหาความรักไม่ใช่ปัญหา ความรักก็คือความรักรักก็คือรักอย่างที่บอกอย่างที่แม่หมอบอกไปรักก็คือรัก ในเมื่อ คุณมีความรู้สึกดีๆให้ใครสักคนเนี่ยเอาเป็นว่าคุณยังไม่ต้องรู้จักเขาแต่แค่คุณมองเห็นเขาแล้วคุณได้สัมผัสเขาแค่ช่วงหนึ่งแล้วคุณรู้สึกดีกับเขาอะคุณเก็บความรู้สึกนั้นไว้ นั่นแหละคือความรู้สึกดีความรู้สึกเขาเรียกรักแรก อาจจะไม่ใช่รักแรก ของคุณที่เกิดมาไม่ใช่รักแรกนี่หมายถึงรักแรกกับคนคนนั้น ความรู้สึกนั้นที่คุณยอมรับได้ทุกอย่างเพราะคุณมีความรักมีความปรารถนาดีให้คุณหันกลับไปเก็บความรู้สึกตรงนั้นมาไว้ที่ตัวก่อน แล้วคุณจะเข้าใจว่าความรักจริงๆมันคืออะไร ความรักจริงๆของคุณก็คือ การที่คุณไม่ได้เรียกร้อง หรือต้องการ ให้ สิ่งใดมาตอบโจทย์คุณ หรือให้คนคนนั้นมาทำให้คุณรู้สึกดีและทำให้คุณรู้สึกพอใจ ให้คุณหันกลับไปมองความรู้สึก ตอนเก่าแก่ก่อนที่จะรู้จักเขาหรือตอนช่วงที่รู้จักคนคนนั้น คุณต้องเข้าใจก่อนคุณรู้สึกแบบไหน คุณอาจจะเลี้ยงข้าวเขาได้โดยที่ว่า คุณไม่ได้เสียดายตังค์ คุณอาจจะได้ช่วยเหลือเขาโดยที่ว่าคุณรู้สึกว่าเงินที่คุณช่วยเหลือนะคุณไม่ได้เสียดายเพราะคุณอยากให้ แต่พอวันนึงเราคบกันไปนานๆแล้วทำไมเรารู้สึกอยากได้จากเขา ทำไมเขาไม่ให้เราทำไมฉันให้เธออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ความรักนะ ให้คุณเข้าใจตรงนั้น มันคือความรู้สึกอีกแบบหนึ่งตรงนี้จะต้องไปทำความเข้าใจต่อๆไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้ให้ดึงเอาความรู้สึกนั้นมาก่อน ถ้าคุณดึงเอาความรู้สึกนั้นมาได้เมื่อไหร่คุณจะส่งต่อความรู้สึกดีๆที่มันอิ่มเอมใจให้กับ ฝ่ายตรงข้ามให้กับคนที่เป็นประเด็นกับคุณให้กับความรักของคุณ คุณก็จะดึงดูดความสุข แน่นอนที่สุดมันเป็นกฎแห่งแรงดึงดูด กฎนี้ แน่นอนเสมอ ถ้าคุณมีความสุข สิ่งคนรอบข้างหรือสิ่งต่างๆรอบข้าง เขาจะได้รับรู้ความถี่ตรงนี้แล้วเขาก็จะมีความสุขกับคุณไปด้วย แล้วเขาจะยิ้มแล้วคุณจะสังเกตได้ว่าถ้าคุณทำตัวเองให้มีความสุขรู้สึกดีอ่ะ สักอาทิตย์หนึ่งอ่ะคุณจะเข้าใจว่าคุณจะเจอรอยยิ้มเยอะมากๆคุณจะได้ยินเสียงหัวเราะคุณจะได้มันมีความสุขเกิดขึ้นโดยที่ว่าคุณถ้าคุณไม่ได้โฟกัสคุณจะไม่เห็นแต่ถ้าคุณโฟกัสคุณจะได้เห็น คุณเปลี่ยนจากตัวเองก่อนสิ่งที่ไพ่อยากแนะนำก็คือคุณต้องวางแผนการเปลี่ยน mindset ตัวเองความคิดของตัวเองก่อนนะคะไม่ต้องไปวิตกกังวลอะไร ไม่ต้องไปวิตกกังวลเรื่องสภาวะใดๆความมั่นคงหรือว่าใดๆทั้งสิ้นเนี่ยมันจะมั่นคงไหมหรืออะไรเพียงแค่คุณมั่นคงก่อต่อสภาวะจิตใจของคุณ แน่นอนที่สุดความรัก ที่ดี เกิดขึ้นจากใจของคุณเองก่อน คุณจะไม่มีความทุกข์ใดๆเลยถ้าคุณรู้สึก มีความรักให้กับคนคนนั้นมีความรักให้กับสิ่งนั้นโดยที่คุณไม่ได้หวังอะไรจากเขา มันจะเป็นความสุขที่ ตีมูลค่าไม่ได้ ตรงนี้ มันคือความมหัศจรรย์ถ้าคุณฟังแม่หมอเข้าใจแล้วฟังรู้เรื่องแสดงว่า ความถี่ของเราตรงกัน ก็จะเป็นข้อความพิเศษถึงคุณจริงๆ จะมาด้วยเรื่องอะไรก็ไม่รู้แม่หมอทำคลิปนี้คลิปแรกที่จะลงแม่หมอก็ไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนแรกที่เข้ามาชมคลิป ถ้าคุณเป็นคนแรกคอมเมนต์บอกแม่หมอ แม่หมอจะส่งต่อความถี่ดีๆให้กับคุณ แล้วก็ความรักดีๆให้กับคุณ เป็นการส่งต่อจากเพื่อนร่วมโลก มันเป็นความรู้สึกที่แม่หมอเข้าใจว่าเราสามารถเก็บเกี่ยวความรักได้ทุกที่ ทุกสถานการณ์ แม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงของเรา แม้กระทั่งนก แม้กระทั่งธรรมชาติ ความรักเปรียบเหมือนสายลม เรามองไม่เห็น แต่เราสัมผัสได้ เรารับรู้ได้ ตรงนี้ให้คุณเอากลับไปใช้ ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวคุณเอง เศร้าใจเพราะเรื่องความรักหรือรู้สึกหาทางออกกับความรักไม่ได้ ให้คุณลองสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ลึกๆ ให้เข้าไปถึงแบบช่วงก้นเลย ลึกๆ แล้วก็ปล่อยผ่อนออกมาทางปาก ยาวๆ ช้าๆ สัก 2-3 รอบ หัวไหล่ตึงไหม คลายหัวไหล่ออก ยืดหัวไหล่ ยืดอก ยืดอกเพื่อคลายหัวไหล่ อาจถ้ามันตึงเกินไปก็ลองม้วน หัวไหล่ดูให้ยืด คิ้วขมวดอยู่ไหม ถ้าคิ้วขมวดอยู่ก็ให้คลายคิ้ว ผ่อนคลายที่สุด แล้วจะมีกำลังสู้ต่อ จะมีกำลังฟันฝ่าต่อสิ่งต่างๆ แล้วอาจจะเป็นภาวะในการนำปาฏิหาริย์เข้ามาหาคุณโดยไวๆ เร็วๆนี้ก็ได้ นี่คือสิ่งที่แม่หมออยากจะสื่อสาร ขอให้คลิปนี้ คลิปแรกในช่องแม่หมอเป็นอะไรที่วิเศษแล้วก็ปาฏิหาริย์จริงๆ สำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ มีความสุขมากๆนะคะ ความรักนำสิ่งดีๆมาให้คุณเสมอ ความรักก็คือความรักนะคะ ขอบคุณมากค่ะ